การประชุม APEC 2022 ในครั้งนี้นะคะหนึ่งในธนาคารที่ให้การมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์งานนะคะ นั่นก็คือทางด้านของธนาคารกรุงเทพละค่ะ ซึ่งในภายในงานนั้นทางด้านของธนาคารกรุงเทพเองก็มีการเตรียมการในการโชว์ศักยภาพธุรกิจการเงินไทย สู่ธนาคารชั้นนำระดับภูมิภาคด้วยนะคะ เก็บรายละเอียดมาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ
Open Connect Balance เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงการสู่สมดุล แนวคิดหลักในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกปี 2565 หรือเอเปก 2022 เวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุน เพื่อนำไปสู่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุม ยั่งยืนและมั่งคั่งของภูมิภาค ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ในฐานะธนาคารชั้นนำระดับภูมิภาค และพันธมิตรด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์การประชุมเอเปกปี 2565 ร่วมออกบูธกิจกรรม เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของการเป็นสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศและภูมิภาค ภายใต้แนวคิด Creating Value for a Sustainable Future สร้างสรรค์คุณค่าสู่อนาคตที่ยั่งยืน
เรื่องที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของบทบาทในด้านของ Open นะครับเราก็เห็นว่าความหมายของ Open ก็คือว่าในการเปิดรับ ของประชาคมนะครับหรือสมาชิกหรือภาคธุรกิจในเรื่องใหม่ๆนะครับเราก็นำ showcase ที่เราได้ทำทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าการสนับสนุนนะครับเงินทุนทางด้านพลังงานหมุนเวียนนะครับแก่ธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศนะครับแล้วก็การมีบทบาทในการออกตราสารทางการเงินต่างๆนะครับเรียกพวก Green Bond คือเรื่องของ Connect เนี่ย ก็จะเห็นว่าความเชื่อมโยงในเรื่องการเดินทางเนี่ยก็เห็นชัดเจนขึ้นจาก 2 ปีที่ผ่านมา cross border QR payment นะครับ ก็คนไทยจะคุ้นเคยกับ QR มากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา แต่ cross border QR payment จะเป็นมากกว่านั้นนะครับก็คือการทำงานระหว่างเครือข่ายระบบชำระเงิน 2 ประเทศ ทำให้เราสามารถจะถือ mobile banking ของเราเนี่ยเวลาไปประเทศต่างๆนะครับก็สามารถจะหยิบ mobile banking ของเรามาสแกนเพื่อชำระเงินได้ เรื่องของ balance นะครับคือการเติบโตอย่างสมดุลจะทำอย่างไรนะครับหลายคนคงคุ้นเคยบทบาทธนาคารกรุงเทพในการทำงานกับสังคมมาหลาย ๆ เรื่องแล้วนะครับงั้นเราก็ยกตัวอย่างเรื่องน้ำนะครับแล้วก็เรื่องการทำงานเรื่องการให้ความรู้ทางด้านการเงินกับประชาคมต่างๆ หัวใจสำคัญอย่างที่เราพยายามสื่อสารในความเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านนะครับแนวคิดที่เราสรรสร้างคุณค่าร่วมกันอย่างยั่งยืนเนี่ย creating value for sustainable future เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามสื่อสารว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันนะครับระหว่างเรากับภาคธุรกิจในฐานะ partner เพื่อช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์กับทุกๆ คนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประชาชนนะครับแล้วก็แวดวงต่างๆ รวมถึงสังคมที่ผมได้กล่าวถึงไปด้วยครับ
ภายในงานยังมีการจัดแสดงกิจกรรมของธนาคารกรุงเทพที่สนับสนุนโครงการพลังงานเพื่อความยั่งยืน เช่นการพัฒนาพลังงานสะอาดทั่วเอเชีย พร้อมกับการพัฒนามิติด้านสังคม เช่นการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา ผ่านโครงการจัดประกวดจิตรกรรมบัวหลวง รวมถึงมิติด้านการดำเนินธุรกิจอย่างมีจริยธรรม ด้วยการจัดทำนโยบายสินเชื่ออย่างมีความรับผิดชอบ และคำนึงถึงความเสี่ยงด้าน ESG
และอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราพูดกันบ่อยๆ เรามักจะได้ยินคำว่า soft power นะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าธนาคารกรุงเทพทำเรื่องนี้มานานแล้วทีเดียวนะครับ เรายกตัวอย่างให้เห็นชัดอันหนึ่งคือเรื่องของจิตรกรรมบัวหลวงนะครับ ซึ่งเราก็ทำงานกับ มูลนิธิบัวหลวงนะครับ แล้วก็จัดประกวด จิตรกรรมต่างๆ ก็หวังว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับ แล้วธนาคารเองในฐานะภาคการเงินที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยผลักดันหรือสนับสนุนก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่เรามีโอกาสได้มาสื่อสารและประชาสัมพันธ์ประเทศไทยและตัวของธนาคารไปพร้อมกันครับ
การจัดประชุม เอเปก 2022 ในครั้งนี้ ถือเป็นเวทีที่แสดงออกถึงศักยภาพด้านธุรกิจสถาบันการเงินของไทย ที่มีความแข็งแกร่ง และสามารถยืนหยัดได้ โดยธนาคารกรุงเทพพร้อมเป็นเพื่อนคู่คิด เคียงข้างลูกค้าและสังคมไทย เพื่อเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนในอนาคต
เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นตั้งใจของธนาคารกรุงเทพนะคะ ในการที่จะผลักดันภาคธุรกิจสถาบันการเงินของไทยค่ะ ในการสร้างความยั่งยืนให้กับไทย และก็ในระดับภูมิภาคด้วยนะคะ